อ๋อ
ลองวางวางตัวแกน
อันนี้แกน
แกน
แล้วเทียบดูแล้วลองถ่าย
นี่พวกนี้ออกใหม่เมกา
ข้างๆนี่เป็นแกน
เมกาสองซิมเมกาซิมเดียว ถ้าอันนี้สองซิม
แล้วถ่ายให้เขาดูเปรียบเทียบว่าใหญ่ขนาดไหน
ออกมาใหม่ตอนนี้สี่ห้าเจ็ดตัวค่ะ
เจ็ดพันเก้า
ค่ะ ออกมาตีแกน
เอามาตีกันเอง
จ้า
อีโคคาร์มาเดือนไหน
ฮะ
อีโคคาร์
พี่คะอีโก้คาร์ออกมาเดือนไหนอ่ะ นี่ก็ให้ถามอะไรก็ไม่รู้
ไอ
ตัวโตโยต้าครับ
เดือนแปด
เดือนแปดเหรอครับ
ก็เดือนหน้า
เดือนหน้า
รอตอนนี้ไปถามศูนย์ตัวยาริสมันตกรุ่นไปแล้ว
นี่หนูจะขายของมา ขายอะไรกันตอนนี้
อีเซลเซลเซลโตโยต้า อีเวนช่าง
เป็นคนประกอบ
อ๋อพี่เป็นคนประกอบ
ไม่ได้เป็นเซลล์ไม่ได้เป็นช่าง
ประกอบประกอบเผื่อเขาคันหนึ่งพี่
พี่ตอนนี้ยาริสเขาหมดสต็อกแล้วพี่เขาไม่เป็นแล้วหาไม่มีเลย
หมดแล้ว ไม่มี
ก็เลยต้องรอตัวอีโคคาร์เสร็จมา
เท่าไหร่อะคะ
เดือนแปดแต่กว่าจะวางตลาดก็ร่วมเดือนสิบแล้วมั้ง
อ๋อมันแค่เปิดตัวเฉยๆเหรอคะ
มันก็แค่เริ่มเดินลาย
สวยไหมพี่ สวยไหมครับ
สวยมาก
มันชื่อรุ่นอะไรอะพี่
มัน body มันยาวมันดู
ยาริส
ยาริสอีโคคาร์
ใช้ชื่อเดิม
อ๋อเหรอ
เครื่องพันสาม
ครับก็มันสามอ่ะก็บอกพันสอง
บอกเยอะแล้วบอกเยอะแล้วไปแล้ว
พันสามเลยพี่
<laughs> พี่ก็ไปหลอกถามเขา
ไม่ถ้าดูจากสเปคอะดูจากตัวรูปภาพมันไม่สวยเลย
เนาะขอดูหน่อยนะไหนเปิดดู
search ในเน็ตเพราะมันยาวๆ
พิมพ์คำว่าอะไรอะ
มันคล้ายๆเหมือนมาสด้า
พิมพ์ว่ายาริสอีโก้คาร์
ยาพิมพ์ว่ายาโตโยต้ายาริสอีโคคาร์ search เนี่ย <coughs> ส่วนมากมีแต่คนเห็นบอกว่าสวยๆแต่เราบอกว่าเราไม่สวยเราเป็นคนชอบสั้นๆเราบอกพันสามซีซีพันแปด งั้นก็เดือนหน้าเลย
อุ้ยไม่เห็นสวยเลย
เนี่ยดูแบบนี้มันไม่สวยเลยนะ
เออไม่สวยเลย
ยาวก็ยาวแต่ถ้าดูแบบนี้โอเคนะ ถ้าดูตัวนี้โอเคเลยสวยเลย ลองมาดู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 
มันหน้ายาวๆไม่รู้เออ
หน้ายาว หน้ายาวตูดไฟก็แบบทื่อ
ไม่สวยอ่ะ
ๆไม่สวย
อ๋อที่ชอบ ไม่สงสัยสงสัย test เครื่องข้างบนเลยมั้งเนี่ยดีดัง
ข้างบนอยาก test ข้างบนแล้วอยากเคลียร์ขายฟิล์มบ้างนะ
เออให้ข้างบน test ดีไม่เป็น ตอนนี้ใส่ได้สองซิมค่ะ
Six point eight. This one, this one is bigger, no?
Yes, this one is bigger. Single SIM, dual SIM.
Dual SIM is C D M A and G S M.
ใช่
How about
ซีเอ็ม
มัน
เอ
C D M A and G S M A?
มันเป็นอะไรทั้งสองอ่ะ บอกว่าอะไรอ่ะ
นะ
มันเป็นอะไร ซี ดี เอ็ม เอ หรือ จี เอส เอ็ม
ไม่ใช่ จี เอส เอ็ม
จี เอส เอ็ม
Only G S M? No C D M A.
Yes ไม่ ซี ดี เอ็ม เอ
ขายอะไรอีกอ่ะ
พี่ตัวนี้กล้องเท่าไหร่ฮะ
กล้องแปดล้านครับ
แปดล้านตัวนั้นนะครับ
เหมือนกันนะกล้องเท่ากันครับ
เท่ากันเลย
ตัวนี้เราจะได้ในแง่ของหน่วยประมวลผลที่มันเร็วกว่า
Full cover.
จอแสดงผลที่เป็น เอชดี
Cover
Super Clear
อ่า original ห
ละเอียดกว่า
One อ่า one thousand four hundred ninety บาท
หน่วยความ จำตัวเครื่องที่มันเยอะกว่า
One thousand four hundred ninety.
มันมีตัว S-Beam ด้วยนะครับ
for เอ่อ S อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ S view
S-Beam ส่งข้อมูล
S four.
ผ่าน
S view cover
ผ่านในตัวเครื่องชนชนกัน
One thousand two hundred ninety.
ใน แล้วถ้า cover ธรรมดาเท่าไหร่
cover ทั่วๆไปนะ
ของเอส สี่ อ่ะ ไม่ใช่ของของแท้ที่ไม่ใช่ S view อ่ะเก้าร้อยเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบ